เพราะความซื่อสัตย์ของแก บริษัทของฉันก็ไปไม่รอด ถ้าแกไม่ลดสเปคตามที่ฉันบอก ก็ออกไปจากบริษัทนี้ซะ
ได้ครับ แต่พี่ต้องจ่ายเงินเดือนผมให้ครบด้วย
ฉันไม่ให้ เป็นเพราะฉันที่พาแกออกมาจากบ้านนอก ที่แกมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะฉัน หัดสำนึกบุญคุณซะบ้าง
ต่อให้พี่จะมีบุญคุณกับผมมากแค่ไหน ผมก็รับไม่ได้ที่พี่เอาเปรียบเจ้าของบ้าน
ปีกกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหม ดี งั้นต่อไป แกก็ไม่ต้องมานับญาติกับฉัน ไปให้พ้น
ได้ครับ
อะไรนะคะ ค่าต่อเติมโรงรถ500,000งั้นฉันขอคิดดูก่อนค่ะ แพงขนาดนี้ จะสร้างโรงรถหรือสร้างบ้านกันแน่เนี่ย คุณตั้นคะจำฉันได้ไหมคะ เรื่องที่ฉันจะให้คุณไปต่อเติมบ้านให้ยังสนใจหรือเปล่าคะ
ผมไม่กล้ารับหรอกครับคุณแนน ผมจบแค่ป.6 ครับ
ทำไมล่ะคะ คุณก็อยู่วงการก่อสร้างมาตั้งหลายปี
บางทีความซื่อสัตย์ของผม มันอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพนี้ก็ได้ครับ
เจ้าของบ้านท่าทางลูกคุณหนูแบบนั้น หลอกง่าย ถ้าฉันปิดงานนี้ ฉันจะไปถอยรถใหม่
แต่เราก็ได้กำไรอยู่แล้วนะพี่ ไม่เห็นจะต้องโกงเลย
แต่ฉันว่าไม่จริงนะคะ
คุณเจครับ ช่วยดูรายละเอียดพวกนี้หน่อยครับ ว่าถูกต้องไหม
ทำไมสเปค2บิลนี้ไม่ตรงกัน
ถ้าเป็นแบบนี้ทางบริษัทเราต้องรับผิดชอบครับ แต่ถ้าคุณเจจะยกเลิกสัญญา ผมก็ยินดีนะครับ
ขอบคุณนะครับ ที่คุณมาบอกผมตรงๆผมจะยกเลิกสัญญากับบริษัทที่มีคุณธรรมแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ แต่ว่าคุณเติ้ลต้องเป็นคนดูแลเท่านั้นนะครับ
เหตุผลที่ฉันเลือกคุณ ไม่ใช่แค่เพราะฝีมือหรอกนะคะ แต่เพราะความดีของคุณต่างหาก อีกอย่าง ถ้าคุณตกงานไป แล้วคนที่บ้านจะอยู่ยังไงล่ะคะ
ตกลงครับ ผมจะทำงานกับคุณแนน
ฉันรับรองนะคะ ว่าถ้าทำงานที่บ้านฉันเสร็จ ต้องมีคนต่อคิวอีกเพียบแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้ทำโครงการใหญ่สักที
ผมต้องขอบคุณคุณแนนนะครับ ที่คอยสนับสนุนผม
อย่าถ่อมตัวเลยค่ะ ฝีมือคุณเองทั้งนั้น
ที่นี่รับสมัครคนงานไหมคะ ตำแหน่งไหนฉันก็ทำได้
คนงานที่นี่เต็มแล้วค่ะ ไปที่อื่นเถอะ
พี่บุตร ทำไมพี่ถึงอยู่ในสภาพนี้
แกจะสมน้ำหน้าฉันใช่ไหม ที่ตอนนี้บริษัทของฉันล้มละลายแล้ว
ทำไมผมต้องคิดแบบนั้นด้วย
เพราะฉันตัดญาติกับแก แกคงเกลียดฉันใช่ไหม ต่อให้ฉันสำนึกได้ตอนนี้ มันก็สายไปแล้ว
ถ้าพี่กลับตัวกลับใจ และคิดได้จริงๆ ผมก็พร้อมที่จะให้อภัยพี่
จริงเหรอเติ้ล พี่สัญญาว่าจะเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต จะตั้งใจเป็นคนดี
คุณแน่ใจเหรอคะ ว่าจะรับเขาเข้าทำงาน แล้วคุณมั่นใจได้ยังไง ว่าเขาจะไม่ทำอีก
ผมไม่มั่นใจครับ แต่ผมเชื่อว่าความซื่อสัตย์สุจริต คือความดีทุกประการบนโลกใบนี้ครับ
ฉันมองคนไม่ผิดจริงๆ
มาครับ กินข้าวกันก่อน เดี๋ยวจะเป็นลมเอา
ขอบคุณค่ะ